สวัสดีด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับในเกม Honkai impact สามเช่นเดิมนะครับผมนะโอเคก็จะมาต่อในเรื่องของอีเวนต์นะครับผมนะ พูดเร็วเหลือเกินโอเคมาผมจะ รีบเล่นนะครับผมนะเพราะว่าผมช่วงนี้รู้สึกขี้เกียจไงก็ยังไงไม่รู้นะ นะครับผมนะโอเค ก็จะมาต่อในเรื่องกันนะครับผมนะก็คืออยากเล่นให้จบแหละนะอยากเก็บ ซี จี ด้วย พอเก็บครบแล้วผมก็จะเก็บ คลิปทำ ซี จี ให้ครบนะ ทำคลิป ซี จี นี่ผมอาจจะไม่อ่านนะ แต่ก็คอยดูว่าจะอ่านไม่อ่านก็มาดูกัน มามาต่อกันเลยนะครับนะ มาดูว่าจะเป็นยังไงผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ด่าน เอาล่ะอันนี้เรามาต่อกันจากครั้งที่แล้วนะครับนะ ท่านนายรัฐมนตรีตายแล้วเหรอ เป็นไปไม่ได้อะเมื่อกี้เทเรซ่ายังตามหาตัวริต้าอยู่เลยอะ เธอไม่รู้เรื่องนี้เหรอ อันนี้ ใช่ใช่ใช่ ท่านจุกัดเลือก <laughs> เดี๋ยวขอเรียบเรียงใหม่ก่อนแป๊บนึงนะครับนะหอรอเอียงอเหลียง เหลียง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 จุกัดเหลียง ท่านจุกัดเหลียง จิบเหล้าด้วยสีหน้าเรียบเฉยและถือ เอ่อครึงแก้วในมือต่อ นึกแล้วว่าคุณสังเกตเห็น คุณมาที่นี่หลังจากฉันสามเดือน ในช่วงเวลาสามเดือนนี้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ส่วนสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงก็เกิดจากการ ฉันใช้เวลาบนเกาะนั้นอยู่สามปี แม้ฉันจะเคยเห็นความแข็งแรง ให้กับผนึกที่กักขังโฮ ฮู ฮัวโด ฮัวมันเอ่อฮูฮัวโด ฮัวโดแล้วกัน ไว้หลายครั้งแต่สามปีที่ฉันไม่รู้ ที่ฉันไม่อยู่น่ะก็ยังคงนานเกินไป จะทำให้ ฮูโฮโด ทำลายผนึกออกมาได้ และเป้าหมายแรกที่ เอ่อไอโดแล้วกันเรียกเรียกไอโด <laughs> ขี้เกียจแล้วมันอ่านยาก ไม่ยากหรอก <laughs> แต่ขี้เกียจอะมันง่ายดีโด จู่โจมก็คือเอ็มเอมเบรีย หรือว่าตอนที่จุกัดเรียกเรียกเขาไม่ลืมเนี้ย เรียกหอรอเอียงอเหลียง เหลียงเหลียกเหลียก จุกัดเรียก กลับมาริต้า ก็กำลังต่อสู้กับโด ไอโดไอ หัวโดไอหัวโดแล้วกันเรียกไอหัวโดแล้วกัน เธอจิบเหล้าอีกคำแล้วก็พยักหน้าถึงแม้สีหน้าของท่านจูกันเลียก จะดูปกติดีแต่ฉันก็สังเกตเห็นว่ามือเธอสั่น แม้ว่าพันปีก่อนฉันจะเคยใช้ค่ายกลจับเจ้าหัวโด และปกป้องเอมเบรียาจากมันได้ แต่คราวนี้ พอฉันพยายามจะสร้างค่ายกล ถึงได้ตระหนักว่าผู้คนที่เคยอยู่เคียงข้างฉันต่างก็ไม่อยู่แล้ว หากปราศจากความช่วยเหลือจากพวกเขา การผนึกสัตว์ร้ายจะยากกว่าในอดีตมาก และไม่สามารถทำสำเร็จในได้ในช่วงเวลาสั้นๆแน่ แล้วถ้า เอ่อ แล้วถ้าขอกำลังเสริมจากประเทศเพื่อนบ้านล่ะ กำลังเสริมงั้นเหรอ อย่าว่าแต่ให้คำตอบเลย แม้กระทั่งทูตทั้งสองคนก็ถูกส่งไปไม่เคยกลับมา อ๋อ ที่แท้ทั้งสองอาณาจักรต่างก็นิ่งดูดาย ที่ท่านจูกัดเหลือกพูดถึงก่อนหน้านี้ก็หมายถึงแบบนี้นี่เอง มิน่าล่ะเธอถึงจงเกียรติจงชังเจ้าแห่งโจรสลัดและเจ้าแห่งผู้กล้าขนาดนี้ ใช่ ทั้งสองอาณาจักรพร้อมใจกันนิ่งดูดายรอให้อาณาจักรของฉันต่อสู้กับหัวโด อ่า ไอ้ไอ้หัวโดจนบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย พอฉันพัฒนาค่ายกลแบบใหม่ขึ้นมาได้ และกำลังจะไปหาริต้าเพื่อจะช่วยกันผนึกหัวโดพร้อมกับเธอ ฮะ สู้เหรอ อ่า หัวโด <laughs> คิดได้ไงหัวโด ใช้เทเรซ่าสู้ได้เลยท่านจุกัดเหลียกเหลียกเหลือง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  มันเรียกมันอ่านว่ายังต้องออกสำเนียงจีนหรืออะไร จุกัดจุกัดจุกัดเหลืองเหลียกจุกัดเหลียกหอรอเอียงอเหลียกเหลียกจุกัดเหลียก
皆の者、
ช่างเถอะผมสู้แล้ว
出陣よ。焼き魚、
ผมจะไม่พูดอะไรนะตอนสู้
美味しそうに見えるけど
ดูไป
遠慮するわ。勝手に止まらないで。
เย้ สู้เสร็จแล้ว เอาล่ะเราก็ไปกัน ต่อกัน อ่านต่อหรือว่า อ่าด่านต่อไปน่าจะอ่านต่อ ใช่ จุกัด อ้อย ฮอลเอียงอเหลียกจุกัดเหลียก เอ้ย ฉันเห็นเคียวของริต้าอยู่ริมแม่น้ำซึ่งหัวโดไม่อยู่ที่นั่นแล้ว มีแค่กลีบดอกกุหลาบมีแค่กลีบดอกไม้ที่ลอยอยู่ตามน้ำ ริต้านอนอยู่ในน้ำเหมือนกำลังหลับสนิท ไม่นะ นี่มัน เอาริต้ามาฆ่าชัดๆเอ๊ะ ไม่ยอมหรอกเว้ย เธอมีบาดแผลทั่วร่างกายแต่เลือดไหลจนเหือดแห้งไปตั้งนานแล้ว ฉันอุ้มริต้าขึ้นมาเสื้อผ้าของเธอเปียกโชก แต่ร่างกายของเธอนั้นเบามากราวกับว่าเลือดไหลออกจากร่างกายเธอจนหมด พอฉันมองดูเธอทันใดนั้นก็รู้สึกเหมือนว่าเธอเป็นคนแปลกหน้า ซึ่งฉันเองก็ไม่รู้ว่าทำไม ฉันกอดเธอเอาไว้ความคิดต่างๆนานาแล่นเข้ามาในหัว เธออยู่ที่นั่นอย่างโดดเดี่ยวมานานแค่ไหนแล้วนะ ในที่สุดฉันก็เข้าใจ เมื่อใดก็ตามที่ริต้ามองดูฉัน ฉันก็มักจะรู้สึกว่าเธอกำลังแอบยิ้ม เพราะดวงตาของเธอนั้นยิ้ม เธอยิ้มอยู่ตลอดเวลา แต่ฉันก็ไม่สามารถมองเห็นดวงตาของเธอได้อีกต่อไปแล้ว ฉัน จะไม่ได้เห็นดวงตาของเธออีกต่อไปแล้ว ท่านรัฐมนตรีคงไม่ได้ ฉันพูดต่อไปไม่ได้ จุกัดเหลียก จุกัดเหลียงเหลียกเหลียกเลยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยขัดกับชื่อเว้ย ใครเป็นคนคิดชื่อเนี่ย เอ้ย จุกัดเหลียกเออเหลียก หอรอเอียงอเหลียกเออจุกัดเหลียกนั่นแหละ เอ้ยก็ยังคงคลึงแก้วเหล้าไปมาและพยักหน้า เรื่องราวหลังจากนั้นคุณก็คงเดาได้ฉันสาบานว่าจะแก้แค้นให้เธอ อืม และเมื่อกี้ฉันได้ ฆ่าเจ้าแห่งโจรสลัดและเจ้าแห่งพุกก้าด้วยตัวเอง เพื่อแก้แค้นให้ริต้าได้สำเร็จแต่ ยังเหลืออีกคนที่ฉันยังไม่ได้ฆ่า ยังเหลืออีกคนเหรอ จุกกะเหลียกทำทำท่าครุ่นคิดและดูเหมือนไม่อยากจะพูดมากกว่า เป็นเวลาสักพักที่ฉันไม่กล้ารบกวนเธอ คงไม่ใช่เทเรซ่าหรอกนะ ไม่ใช่ ทำไมฉันต้องฆ่าคนที่ไม่เต็มบาทแบบนั้นด้วยล่ะ เหมือนว่าตัวเอง ท่านจุกัดเหลือกถอดหายใจ เธอไม่เชื่อว่าริต้าตายแล้ว เอาแต่ร้องเพลงให้เขาฟังอยู่ได้ เอมเรียจะมีผู้นำแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นฉันจึงบีบให้เธอสละราชสมบัติ <laughs> ราชสมบัติ สมบัติ ออกเสียงผิดแฮะ ฉันก็เลยออกคำสั่งกับเธอ ให้เธอร้องเพลงให้ฉันฟังไว้ได้คนเดียว ห้ามเจอหน้าริต้า แบบนี้ เธอจะได้ แม้เธอจะไม่ได้เจอริต้าก็ไม่แปลก ถึงยังไงฉันก็ขังเธอไว้แล้วด้วย น้ำเสียงของท่านจุกเหลือกนั้นเหมือนกำลังพูดเรื่องธรรมดาทั่วไป ทันใดนั้นเธอก็ยกแก้วเหล้าขึ้น ดื่มจนหมด ใบหน้าของเธอเริ่มแดงดำก่ำ แต่เรื่องก็ผ่านไปแล้ว เดินหมากเป็นเพื่อนฉันสักตาสิ ฉันยังไม่ทันได้พูดอะไร ท่านจุกเหลือกก็หยิบกระดานหมากรุกจีนขึ้นมาวางบนโต๊ะแล้ว ฉัน ฉันตั้งหมากอย่างช่ำชอง เมื่อกี้ยังพูดถึงเรื่องของประเทศชาติและความเป็นความปาตุ้ยความเป็นความตายของศัตรูหยกหยก กัปตัน อาจจะแปลกใจนะทำไมอยู่ดีๆ ฉันถึงอยากเล่นหมาก แต่กระดานหมากก็เหมือนกับสนามรบ เรื่องบางเรื่องก็ต้องใช้ความรู้สึกขณะเดินหมากถึงจะเข้าใจ แต่ว่านะ กัปตัน ทำไมแววตาถึงดูหวาดกลัวแบบนั้นล่ะ คงไม่ได้กลัวแพ้หรอกนะ เธอขยิบตาด้วยท่าทางเจ้าเล่ห์ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหล้าหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าท่านจูกัดเหลือกจะเดินคนเดิมในอดีตจะกลับมาแล้ว ถ้ากลัวแพ้แล้วก็ ฉันให้กัปตันเป็นฝ่ายเดินก่อนก็ได้ อืม ฝ่ายสีแดงได้เปรียบจริงๆนั่นแหละ ท่านจูกัดเหลือก โปรดชี้แนะด้วย ฉันเริ่มเดินหมากตัวแรก ปืนใหญ่จุดที่สอง เดินไปจุดที่สี่ เบี้ยจุดที่ห้า เดินไปจุดที่หก เมื่อกี้กัปตัน คงคิดว่าฉันพยายามเบี่ยงประเด็นสินะ งั้นเรามาเดินหมากกันต่อ ไม่ใช่แบบนั้น เบี้ยจุดที่สี่ เดินหน้าหนึ่งจุด จะว่าไปเหมือนตลกร้าย เพราะการตายของท่านรัฐมนตรีทำให้เรื่องที่ฉันทำไม่สำเร็จตลอดมาหลายร้อยปีเสร็จสมบูรณ์ในเวลาแค่สามเดือน ขุนจุดที่หกเดินหน้าหนึ่งจุด บางทีฉันอาจจะนึกถึงสิ่งที่มนุษย์หินนั่นพูด นับจากที่เป็นต้นไปพวกเจ้าสองคนนั้นมีร่างกายที่เป็นอมตะ หากไม่มีภัยพิบัติจากภายนอก พวกเจ้าอาจจะมีชีวิต พวกเจ้าจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป รู้สึกจุดที่สามเดินหมากแปรจุด แต่การที่ไม่มีวันแก่ ไม่ได้มีหมายไม่ได้หมายความว่าไม่มีวันตาย ขุนจุดที่หกถอยหลังหนึ่งจุด มนุษย์หินเหรอ กราแฮม กราแฮมเหรอ รถ รถศึกจุดที่สองเดินหน้าหนึ่งจุด ฉันจำได้ว่าคราวที่แล้วเขา เบี้ยตัวหน้าเดินไปจุดที่ห้า ไม่ มันเป็นเรื่องก่อนหน้านั้นอีก ฉันไม่รู้ว่าจะตอบยังไง ฉันจึงทำได้แต่เพ่งสมาธิไปที่การเดินหมาก รถศึกจุดที่สองเดินหน้าไปจุดที่ห้า ฉันใช้เวลามากขึ้นเรื่อยๆในการเล่นแต่ละตา เบี้ยจุดที่สี่เดินไปจุดที่ห้า ขอฉันคิดก่อนนะ ขุนจุดที่ห้าเดินหน้าหนึ่งจุด เบี้ยจุดที่หกเดินหน้าหนึ่งจุด การเดินหมากของจูกัดเหลือกเร็วขึ้นเรื่อยๆ เธอแทบจะไม่หยุดคิดเลย ขุนจุดที่ห้าเดินหน้าหนึ่งจุด ไม่รู้ว่าทำไม ฉันรู้สึกว่าเธอหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่แววตาของเธอค่อยๆเปล่งประกายออกมา รถศึกจุดที่ห้าเดินไปจุดที่สาม เกมหมากยังคงดำเนินต่อไป แต่รูปแบบเกมของฉันแย่ลงเรื่อยๆ การบุกรุกสีดำรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉันทำได้แค่พยายามป้องกัน รถศึกจุดที่หกเดินไปจุดที่สี่ รถ รถศึกจุดที่เก้าถอยหลังสองจุด เป็นอะไรไปล่ะ ไม่รู้ว่าฉันคิดอะไรหรือเปล่านะ แต่ดูเหมือนว่าท่านจูกัดเหลือกจะหายใจแรงขึ้น แต่ความเร็วในการเดินหมากของเธอยังไม่ลดลงเลย ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ ท่านจูกัดเหลือกจ้องเขม็งที่กระดานหมาก แล้วโบกมือส่งสัญญาณให้ฉันเดินต่อ รถศึกจุดที่สี่ถอยหลังเจ็ดจุด รถศึกจุดที่เก้าถอยหลังสองจุด รถศึกจุดที่สี่เดินหน้าเจ็ดจุด เดินหน้าเจ็ดจุด แปดแปดแปลกแปลกแปลกโอ้ย ดูเหมือนมือของเธอจะสั่นเล็กน้อย ท่านจูกัดเหลือกจะพักสักหน่อยไหม ไม่เป็นไร รถศึกจุดที่เก้าเดินหน้าไปจุดที่ห้า ขุนจุดที่ห้าเดินไปจุดที่สี่ กัปตัน เป็นไรไปอ่ะ ท่านจูกัดเหลือก จู่ๆตัวเราก็ได้สลบไป โคตรเหนื่อย มันเหนื่อยมาก โอ้โห อีก อีกนานอะ ซี จี ก็ อัลบั้ม เพิ่มมาสอง โอ้ อีก อีกเยอะอยู่นะครับนะ ต้องมีตัวละคร โอ้ย นี่มัน เห็น ซี จี แล้วปวดใจ เข้าใจแล้วมันเล่นกับความรู้สึก อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเล่นต่อแหละ นะ ผมจะเล่นต่อเลยแหละ ต่อจากตรงนี้แหละ โอเค ไปให้พบกันใหม่นะครับนะ ชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กันตามด้วยครับนะ โอเค ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า See you again next time. See ya. เย่ไว้เจอกันครับ